หน้าฝนแบบนี้ก็ท่องเที่ยวภาคใต้กันได้ครับเพราะว่าไม่ได้มีดีแค่ทะเลนะครับวันนี้พาไปแคมป์ที่จังหวัดสตูลกันนะครับมีเรื่องราวของทุเรียนกลิ้งลงมาจากเขาให้นักท่องเที่ยวชมกันด้วยพร้อมกับแหล่งชมธรรมชาติแล้วก็อาหารพื้นบ้านตามฤดูกาลครับ
ว้าว คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่แคมป์ควนกูลิงนะคะ บรรยากาศที่เห็นเมื่อสักครู่นะคะ ก็เป็นลูกทุเรียนพื้นบ้านนะคะ ที่ร่วงมาจากต้นนะคะ แล้วก็กลิ้งลงไปที่ภูเขานะคะ นี่คือเสน่ห์ของที่นี่ค่ะ อยากจะชวนทุกคนมาเที่ยวนะคะ แล้วก็สัมผัสเสน่ห์ของที่นี่ค่ะ นี่ทุเรียนพื้นบ้านค่ะ หนามคมมากเลย
ที่นี่โดดเด่นด้วยทุเรียนพื้นเมืองที่ขึ้นอยู่ทั่วควนนะครับคือเวลามันสุกเนี่ยทุเรียนมันก็จะร่วงหล่นจากต้นแล้วก็กลิ้งลงจากเนินเขาลงมาก็เป็นชื่อของควนกูลิงนะครับหรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากกลายเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครของควนกูลิงพื้นที่เล็กๆในหมู่ 4 ตำบลวังประจันอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลนะครับซึ่งกำลังเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวสายแคมปิ้งภายใต้ชื่อกูลิงแคมป์บนพื้นที่สวนผลไม้ขนาด 3 ไร่ครึ่งนะครับของนายยูโซฟหรือว่าสุธีธนามาศอายุ 45 ปีอดีตรับเหมาก่อสร้างที่เขาผันตัวมาใช้ชีวิตเรียบง่ายครับท่ามกลางธรรมชาติแล้วก็สายหมอกซึ่งกูลิงแคมป์นะครับเป็นสวนผลไม้ผสมที่ตั้งอยู่บนเนินเขาสูงประมาณ 30 เมตรนะครับมีทั้งทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านมีจำปาดะลองกองแล้วก็สตอด้วยครับ จุดเด่นของแคมป์นี้ครับอยู่ที่บรรยากาศธรรมชาติกลางสายหมอกท่ามกลางป่าเขาเขียวขจีแบบนี้เลยครับโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนนะครับสายหมอกจะปกคลุมไปทั่วบริเวณนะครับคล้ายกับอยู่ในอ้อมกอดของขุนเขาเหมาะกับการกางเต็นท์พักผ่อนมาสูดอากาศบริสุทธิ์กันนะครับแล้วก็มาดื่มด่ำกับวิถีชีวิตของชาวบ้านแบบ slow life กันนะครับในฤดูผลไม้เนี่ยก็นักท่องเที่ยวจะได้สนุกกับกิจกรรมเดินเก็บผลไม้สดจากต้นนะครับมีทั้งทุเรียนลองกองจำปาดะแล้วก็หิ้วกลับได้ในราคาชาวสวนเลยครับและหากโชคดีเนี่ยอาจจะได้เจอลิงเจ้าถิ่นเนี่ยออกมาโชว์ตัวให้ชมกันแบบใกล้ชิดด้วย ส่วนราคาค่าบริการนะครับกางเต็นท์อย่างเดียวก็ท่านละ100 บาทถ้ากางเต็นท์พร้อมกับอาหารพื้นบ้านด้วย1มื้อครับก็ท่านละ200 บาทเฉพาะอาหารพื้นบ้านอย่างเดียวก็ท่านละ150 บาทนะครับ
เหมาะกับการท่องเที่ยวก็คือตอนนี้รับได้ทุกฤดูเพราะว่าฤดูฝนเราจะได้เลยหมอกแต่ว่าเป็นฤดูแล้งก็อีกแนวอีก feel นึงเลยถึงการรับก็มีอาหารเลี้ยงมีแคมป์ที่พักแล้วก็โครงการก็คือเร็วๆนี้ก็คือเดินชมธรรมชาติในป่าไปอุ้งเขาอะไรกินกันในป่า
ที่นี่บรรยากาศดีมากครับ ตอนเช้าก็จะมีสายหมอกนะครับ แล้วก็ ถ้าโอกาสดีเราก็จะได้พบฝูงลิงนะครับ ซึ่งจะมา กลิ้งทุเรียนลงไปจากบนควนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมานอนพักมาแคมปิ้งได้นะครับ มีอาหารพื้นถิ่นนะครับ แล้วก็ชิมผลไม้ในสวน
ส่วนเมนูพื้นบ้านที่เสิร์ฟในแต่ละวันนะครับจะแตกต่างกันตามวัตถุดิบในสวนและก็ฤดูกาลนะครับอย่างเช่นตอนนี้จะมีแกงเลียงเตาร้างผักรวมปลาย่างแกงเป็ดน้ำพริกกับชุดผักสดนะครับแล้วก็มีของหวานเป็นข้าวเหนียวทุเรียนก็เป็นที่โปรดปรานของนักท่องเที่ยวครับโดยเฉพาะคนที่รักผลไม้มาท่องเที่ยวมาค้างคืนแล้วก็มาชิมผลไม้อร่อยได้ที่นี่ครับ จุดนี้เนี่ยยังเป็นจุดที่นิยมเดินทางไปต่ออีกจุดหนึ่งเป็นจุดท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับก็คือด่านวังประจันซึ่งเป็นจุดผ่านแดนจะเชื่อมไปยังประเทศมาเลเซียนะครับแล้วก็อยู่ใกล้กับอุทยานแห่งชาติทะเลบันเพียงไม่กี่นาทีครับเที่ยวเชื่อมโยงกันได้หลายจุดเลยครับ